ไฟไหม้
A few moments later.
เฮ้ยเร็ว วู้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 ไฟไหม้แล้วเร็วตื่นใครตื่นคนสุดท้ายบทลงโทษ <laughs> เอาแล้วครับเต็นท์นี้ครับเต็นท์นี้ครับใครครับคนสุดท้ายครับเอาว่าวคนสุดท้ายครับ ไปให้เวลาสามนาทีทำธุระส่วนตัวแล้วไปถ่ายเปิดคลิป สวัสดีครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
ตอนนี้เราอยู่กันที่นคร
น
นายก
อ่าพอดีเมื่อวานใช่ไหมที่เราไปเอ่อตกปลาช่อนใช่ไหมก็เลยหาที่พักที่แบบตั้งแคมป์ดีกว่าเอออ้า <laughs> เอาละครับ มอบตัวสิบที เอาละครับ คอนเทนต์ไหนตอนเช้าครับ มีหาวแน่นอนที่พักริมน้ำเลยนะแต่ว่ามันจะได้บรรยากาศอีก feel หนึ่ง อ่าอ่าไหน ไหนใครนอนเต็นท์รู้สึกยังไงบ้าง
หนาวครับ
หนาว
สบายครับ
สบายครับ
ผมเป็นคนขี้ร้อนผมไม่หนาว
ต้มแล้วเต็นท์จะหลุด
ลมยุ่งอย่างพี่ตั้มเต็น
เอ้ยแต่แต่ลมแรงจริง
เต็นยุ่งอย่างพี่ตั้ม
ว่าไง อืมเอ้า น้องไอตันมานี่เร็วมานี่ตรงนี้ข้างหน้านี่
เราจะเก่งไม่มีไว้จะไม่หนาว
โอ้โห นี่ครับนี่ครับ ตื่นแล้วสวัสดี เอฟ ซี หน่อย อ่าเด็กๆแล้วเมื่อวานเนี่ยเราได้ปลาช่อนมาหลายตัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออพี่ชัยเขาก็มอบมาให้พวกเราก็ตกกันได้เยอะเลยเนาะ ก็มีประมาณสิบกว่าตัวเดี๋ยววันนี้เราเอามาทำอาหารทำแคมปิ้งกันดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
จริงๆอะกะว่าจะทำตอนเย็นแต่เรามาถึงก็มืดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานเหนื่อยมากก็เลยนอนกันก่อนเลยแล้วเช้านี้ก็ตื่นกันแต่เช้าก็เดี๋ยววันนี้เมนูอะไรดีเชฟหมิว
ครับ ปลาช่อนย่าง
ย่างหรือเผาดี
ย่าง
<laughs> เดี๋ยวไม่พร้อมเพรียงกันเลยเผาหรือย่าง
เผา
ไปโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันแคมปิ้งริมน้ำตกดีไหม
ไป ไปครับ ครับ
นะไป นี่แคมปิ้งครับแคมปิ้งตอนนี้กำลังช่วยกันจุดไฟครับ
เอาก้อนเล็กๆก่อน
แล้วที่สำคัญครับวันนี้นันเนนมาด้วยนี่ ตามมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ห่างจากที่นี่ก็แค่สาม อ่าชั่วโมงหนึ่งอ่าก็เลยมาแคมปิ้งนอนเต็นท์นี้เลยนะ นี่ตอนนี้เด็กๆกำลังทำความสะอาด วันนี้เราไม่มีมีดนะครับเมนูที่ง่ายที่สุดก็คือปลาเผาเกลือ มีแค่เกลือกับมีแค่ปลาครับ แล้วก็จุดเตาย่างได้เลย
ไปแล้วไปแล้ว ไม่ต้องเราพบน้ำมันไว้อะ
นี่ ลงเตาแล้วครับลงเตาแล้วครับ ปลาช่อนยักษ์ ย่างเกลือ ริมน้ำตก น้ำตกหรือลำธารไม่รู้นะครับ
ลำธาร
อืม นี่ถ้ามองไกลๆนี่นึกว่าชะโดป๊อกเลยนะใหญ่มาก โอ้โหเป็นไงมือเขานี่ไม่สะทกสะท้านกับความร้อน
ปลาเผาจ้าปลาเผา
อ่าขายยังไงจ๊ะแม่ค้า
ตัวใหญ่ร้อยเก้าค่ะ
ร้อยเก้าบาทเหรอ
ร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
แพงว่ะ กว่าจะตกมาได้ต้องซื้อเหยื่อก็ดีจะเต็มอีกสามสิบห้าบาท
เออ มีเหตุผล
สามสิบห้าบาทแล้วสี่สิบแล้ว
แล้วถ้าสองตัวกี่บาท
สามร้อยแปดสิบ
อ่าถ้าห้าตัวเท่าไหร่
ให้ฟรีไปเลย
พี่แกคิด ในโซนนี้นะครับก็จะมีที่พักเอ่อที่แบบเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับริมลำธารริมอะไรแบบนี้หลายที่เลยใช่ไหมหมิว
ใช่ค่ะ
อ่าก็ถ้าแนะนำ เอฟ ซี เนี่ยก็คือให้เอาเต็นท์มาดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเอาเต็นท์มาเนี่ยเราเราเสียแค่ค่ากางเต็นท์แค่ประมาณสองร้อยได้ไหมเออแต่ว่าถ้าไม่เอาเต็นท์มาเนี่ยเราจะโดนแบบเก็บค่าเต็นท์ค่านู่นค่านี่แต่ถ้าใครมีเงินก็ไม่เป็นไรนะครับ
ใช่
เช่าเขาก็หลังละห้าร้อยหลังหนึ่งนอนได้แค่สองคน นู่นพี่เขาไปนู่นแล้ว
จะเอาอันนี้ใช่ไหม
ไปแล้วครับบุนบุนบุนดู ไปแล้ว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  เครื่องแรงด้วยเครื่องเนี้ย กลัวอะไรที่ไหนอ่ะบุนอย่าห่างน้องนะ ครับดูครับ ไปแล้วโอ้โหเกือบโดนหมุน กระโดดถีบ นี่ครับตอนนี้เด็กๆก็เล่นกันมาพอสมควรครับเดี๋ยวหลังจากเล่นเสร็จน่าจะหิวครับแล้วหิวหิวแบบนี้กินปลาเผา บรรยากาศ หลักล้าน ฟินครับ วันนี้เป็นวันพักผ่อนของเด็กๆเลย ก็เดี๋ยวระหว่างทางอาจจะหากิจกรรมอะไรทำเพิ่มเติมนะครับ ขับรถ เอ ที วี หรือกิจกรรมอะไรเงี้ยให้เด็กๆปลดปล่อยครับ ทั้งเหนื่อยทั้งหิวครับแล้วก็ตอนนี้ปลาสุกพอดีครับ ส่วนไส้กรอกอันนี้เราจะย่างให้สุนัขที่นี่ทานนะครับเด็กๆก็กินปลาเผาดีกว่าเพราะว่าดีกว่าเนาะ เอาขอทานมาใส่ปลาหน่อยเร็ว เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเราไม่เอาตรงกลางตีเอาขอบตีทำไม <laughs> โอ้โหตัวนี้ ยอดสุดยอด เอครับตอนนี้เด็กๆหิวกันเรียบร้อยหิวกันสุดๆนะครับมาตักลงไปโอ้โห ปลาเผาครับเนื้อเน้นๆ เนื้อเน้นๆเน้นๆอ๋อเดี๋ยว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 นี่จิ้มไปแล้วใช่ไหมมีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม อื้อหือ อื้อหือ
อันนั้นก็มีแค่มาแล้วครับ
อื้อหือ อ่าไส้กรอกย่างไส้กรอกย่าง อืม อืม อื้อหือเป็นไงเป็นไงปลาเผาเป็นไง
แซ่บอีหลีเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรตาเหลือกเลยเมื่อกี้อะไร
น้ำจิ้มอ่ะ
น้ำน้ำจิ้มร้อนหรือเผ็ดหรือเผ็ด
แซ่บ
แซ่บครับ
อ่าแซ่บแซ่บเวอร์เดี๋ยวเราอยากเล่นอะไรอีกไหมเดี๋ยวขากลับเผื่อเราแบบเอ่อหากิจกรรมเล่นเพราะว่าโซนเนี้ยมันมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ก็เดี๋ยว เอฟ ซี ลองดูครับ นี่ครับ เต็มๆเลยครับ ปลาที่เราตกได้ฝีมือของเด็กๆนะครับ ที่ตกมาเมื่อวานนี้ได้เอามาย่างกิน คลิปนี้ให้กี่คะแนนดีเด็กๆเต็มเลยนะ
สิบเลยครับสิบค่ะเต็มเลยค่ะ
ฟิน เออ ได้กางเต็นท์ตั้งแคมป์ ทำอาหารกินครับ ไอสิ่งที่เราฝึกฝนกันที่บ่อวันนี้เอาตัวรอดได้จริงๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีก็พาเด็กๆไปเล่นกิจกรรม adventure ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย ไอ้ตั้นครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนขุนด่าน
มาซาซน
เฮ้ยไม่ใช่ เขื่อนขุนด่านอะไรใครรู้บ้าง
เคลื่อนคุณตัดประชาชน
<laughs> น้อง น้องไอตั้นบอกว่าเขื่อนขุนด่านประชาชนนะ ไม่ใช่นะ อันนี้เขาเรียกว่าเขื่อนขุนด่านปราการชน
เคลื่อนคุณตัดนากาซ
เออโอเค
น
เดี๋ยววันนี้เราจะไปนั่งรถชมเขื่อนกันครับ
เย้
พี่แดนไหวไหม
ไปเลยครับ ขับรถ
ไม่ต้องไม่รู้
นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถกอล์ฟนะครับ เข้าไปชมวิวสันเขื่อนนะครับ เป็นเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ อยู่ในจังหวัดนครนายกนะครับ เขื่อนขุนด่านนะครับ เป็นเขื่อน บดอัดคอนกรีตนะครับ ยาวที่สุดในประเทศไทย สองจุดเจ็ดกิโลเมตรนะครับ
น้ำมันท่วมนี้หมดเลยนะ
ยาวมากๆนะอันนี้คือเราอยู่บนสันเขื่อนแล้วนะครับ
แล้วเขื่อนแตกอันเนี้ยลงไปปู้ม
เอฟซี
น้ำเนี่ยท่วมหมดเลย
นี่ ชมวิว ชมวิว ซ้ายมือนี่คือเขื่อนขุนด่านนะครับ ขวามือนี่คือเอ่อพื้นที่ใต้เขื่อนนะครับ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่จะเป็นก่อนเป็นเขื่อนขุนด่านนะครับ ก็เป็นเอ่อฝายรับน้ำธรรมดา
ดูดิดูระดับข้างล่าง
ปัญหาในแต่ละปีนะครับ ก็คือเวลาฝนตก ช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำที่มาจากเอ่อเขาใหญ่นะครับ น้ำตกเหวนรกต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยเยอะมากๆ จนทำให้พื้นที่ตรงนี้นะ น้ำท่วมหมดเลยนะครับ น้ำท่วมหมดเลย คือไม่สามารถทำการเกษตร ไม่สามารถอยู่ได้เลยนะครับ จนรัชกาลที่เก้านะครับ ก็มีพระราชดำรินะครับ ให้สร้างเขื่อนขุนด่านขึ้นมาเพื่อรับน้ำ นะครับ จนถึงทุกวันนี้ครับ พื้นที่ด้านล่างนี่คือสามารถทำการเกษตรนะครับ แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็สุดยอดมากๆ เห็นอย่างนี้แล้วอยากตกปลาไหม
ยากครับ
เขื่อนขุนด่านนี่จะบอกว่าเอ่อปลาเยอะนะ แต่ว่าปีนี้เขาเหมือนกับว่าให้งดปีหนึ่งหรือยังไงนี่แหละ
ใช่ครับ
สมัยก่อนเขื่อนขุนด่านเนี่ยขึ้นชื่อเรื่อง ปลากระสูบเลย ก็อีกหน่อยอาจจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่พวกเรามาหาปลานะครับ เดี๋ยวรอเขาเปิดให้ตกก่อนนะครับ